ช่วงสักสามอาทิตย์ที่ผ่านมา น้องโอ๊คเข้ามาถ่ายทำคลิปเรื่องเล่าจากสนามรบที่บ้านของลุงนนท์นะครับ ก่อนจากไปน้องโอ๊คเขาก็ได้มอบ กล่องสี่เหลี่ยม กล่องเล็กๆนะครับภายในเป็นไมลอยนะครับเขาก็มอบให้กับลุงนนท์ ลุงนนท์ก็นำมาใช้ ทดลองหลายคลิปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ให้พี่น้องได้ดูว่าภายในมันมีอะไรบ้างนะครับวันนี้พอมีเวลาก็เลย นำมาเปิดให้พี่น้องได้ดูนะครับภายในนะครับก็จะเป็น ไมลอย ทั้งหมดมีอยู่ สามชิ้น นะครับแล้วก็มีสายอีกนะครับส่วนถ่าน แบตเตอรี่นะครับทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในนี้นะครับพี่น้องเนี่ย นะครับแล้วก็มอบให้นะครับลุงนนท์ก็นำมาชาร์จจากนั้นก็ลองอมาถ่ายทำ นะครับก็ ถ่ายทำได้เป็นอย่างดีนะครับ ไมลอยก็เป็นของยี่ห้อโบย่านะครับ เขาไม่ได้ให้มารีวิวสินค้าหรอกพี่น้องแต่ว่ากำลังจะมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี ว่า คุณงามความดีที่ ลุงนนท์ได้ทำนั้นนะครับก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านเขาก็ได้มองเห็นนะครับเมื่อเขาผ่านมาแล้วก็มาสัมภาษณ์ ชีวิตเรื่องราวความเป็นไปของลุงนนท์เขาก็ได้นำมามอบนะครับมอบเสร็จนะครับวันนั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้ถ่ายภาพ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องโอ๊คจากช่องโอ๊ค วี ไอ พี ด้วยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับลุงนนท์นะครับก็มอบ ไมค์นะครับพร้อมกล่องสี่เหลี่ยม นะครับคือใช้งานได้ดี นะครับที่อยากจะบอกก็คือขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับวันนั้นก็มีคุณแม่ของน้องโอ๊คมาด้วยนะครับก็มานั่งถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาในการถ่ายทำคลิปเรื่องเล่าจากสนามรบทั้งหมด ประมาณสี่ชั่วโมงเห็นจะได้พี่น้องวันนั้นยุงก็เยอะนะครับ ในระหว่างการถ่ายทำฝนก็ตกพี่น้องพอฝนตกปุ๊บก็ขยับเข้าไปในบ้านก็ถ่ายทำจน แล้วเสร็จแล้วก็นำมาตัดต่อ ก็ได้ทั้งหมดรวมแล้วหกตอน ก็ ส่งเข้าระบบของ YouTube ไปแล้วนะครับในช่องของ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาชม รวมแล้วประมาณสัก สามแสนวิวเห็นจะได้ นะครับคือค่อนข้างที่จะดีมากนะครับวันนี้ก็เลย มาบอกเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ของช่องลุงนนท์ได้ฟังกันนะครับว่าลุงนนท์ก็เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มลุยแล้ว <laughs> นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็ น้องๆเขาก็มาถ่ายทำนะครับถ่ายทำทีนี้น้องๆเขาก็ เมตตานะครับเขาก็มอบให้นะครับก็มีความสุขมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะได้อยู่แล้วนะครับไมค์ลอย นะครับไมค์ลอยชุดนี้นะครับก็ประมาณสัก น่าจะ สี่พันห้าร้อย เห็นจะได้นะครับชุดนี้นะนะครับแต่ว่าน้องโอ๊คเขาก็ นำมามอบให้นะครับเนี่ยนี่พี่น้อง เวลาเราจะใช้นะครับไอตัวนี้ก็เอาไปติดที่ ตัวกล้องนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็หนีบนะครับหนีบใส่กระเป๋า นะครับเขาก็จะมีสายอีกพี่น้องนะครับเขาจะมีสายอันนี้เป็นสาย ไมค์ลอยแล้วก็เสียบตรงนี้นะพี่น้องพอเสียบปุ๊บนะครับไอตัวนี้เราใส่กระเป๋าก็ได้นะครับหรือจะตั้งไว้แบบนั้นก็ได้จากนั้นก็มาตัวนี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสามตัว นะครับ เป็นสามชุดนะครับเราก็เสียบตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราจะสัมภาษณ์ สามท่านนะครับไอตัวนี้เราก็เอาไปเสียบให้อีกคนหนึ่ง นะครับมันก็จะเป็นการพูดคุย นะครับอย่างสมมุติลุงนนท์นั่งตรงนี้ก็อาจจะมีพี่น้องนั่งตรงนี้คนหนึ่งนะครับจากนั้นก็พูด ใช้ไมค์ลอยไม่ต้องใช้ไอ้สายที่มันยาวๆนะครับ สายตัวนั้นบางครั้งก็มีโอกาสที่จะทำงานผิดพลาดนะครับเพราะว่าเวลาพูดไปนะครับ ด้วยสายมันสั้นนะครับแล้วมันมีตัวเดียวพี่น้องนึกออกไหมนะครับเสียงจากตรงนี้มันก็จะไม่เข้ามาเสียงจากตรงนี้ก็จะไม่เข้ามา มันจะชัดเฉพาะ คนที่พูดเสียงดังๆอย่างลุงนนท์ นะครับ ก็ถือว่า ได้รับความเมตตาจากช่อง โอ๊ค วี ไอ พี นะครับก็รู้สึกดีใจนะพี่น้อง ที่น้องๆเขา ยังไม่ลืมเรานะครับ วันนั้นจำได้น้องโอ๊คเขาก็บอกว่าโอ้โหพี่นนท์ พี่นนท์เนี่ยไปรบหนักมาจริงๆ แต่ไม่มีใคร มาสัมภาษณ์ลุงนนท์เลยบอกว่าอย่างนั้นหลังจากที่ ดูเรื่องเล่าจากสนามรบของลุงนนท์เพียงคลิปเดียว น้องโอ๊คบอกว่าตัดสินใจเลยยังไงก็ต้องมาสัมภาษณ์พี่นนท์ให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับจากนั้นประมาณสักสองสามวันน้องโอ๊คเขาก็มาหาลุงนนท์ที่บ้านแล้วก็มาถ่ายทำนะครับนี่คือคนจริง หากพี่น้องท่านใดที่ติดตาม เป็น เอฟ ซี ของช่องนนท์นาวิน Channel หรือว่าของลุงนนท์เนี่ยนะครับ ถ้ามีเวลาพอที่จะแบ่งปันเวลาได้นะครับก็เข้าไป รับชมช่องของน้องโอ๊ค วี ไอ พี ด้วยนะครับเพราะว่าช่องโอ๊ค วี ไอ พี เนี่ยนะครับเขาไปติดตามไปค้นหาเฉพาะคนดังๆเฉพาะคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับไม่ว่าจะเป็น นายตำรวจก็ไปสัมภาษณ์นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับอย่างพลตำรวจโท เรวัตกลิ่นเกษรประมาณนี้นะครับอย่างผู้พันตึง นะครับอย่างเงี้ยนะครับ วี ไอ พี อย่างท่าน ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรอย่างเงี้ยนะครับคือช่องนั้นนะครับก็มีสาระได้ความรู้ ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจาก ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายทหารชั้นผู้ใหญ่น้องโอ๊คก็จะไปสัมภาษณ์พวกดาราดังๆในอดีต นะครับก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วหลายคนหลายท่านเหมือนกัน พี่น้องก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับส่วน ช่องของลุงนนท์นั้น ก็พออยู่ได้พี่น้องนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์เจตนาที่แท้จริงก็คือยกย่องเชิดชูวีรกรรมของทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เราจะนำเรื่องราววีรกรรม ผู้ที่เสียสละนำมาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบร่วมกัน นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่ง นะครับที่ลุงนนท์อยากจะแนะนำให้พี่น้องไปรับชมรับฟังเยอะๆนะครับก็คือช่องของขุนกะเพราเรื่องเล่าจากนักรบ นะครับอันนั้นก็เป็นน้องนะครับที่เคารพนับถือกันมายาวนานอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ ทนายพ่อลูกอ่อนนะครับอันนี้ก็เกาะเกี่ยว เป็นพี่เป็นน้องกันมาค่อนข้างที่จะนานหลายปี นะครับ ทนายพ่อลูกอ่อนเนี่ยเขาจะ เล่า นวนิยายของ ท่านสยุมภูทศพล นะครับภาคนะครับ เคยถามนะครับว่าเอ้ยทนายเวลา นั่งภาคเนี่ยไปภาคที่ไหนเอาเวลาที่ไหนไปภาคเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยไปว่าความ นะครับขึ้นลงขึ้นศาลประจำเพราะว่าทนายพ่อลูกอ่อนเนี่ยเขาเป็นทนายนะครับแต่ไม่ใช่ทนายคนดังเป็นทนายคนดีนะครับก็ถามน้องเข้าไปทนายก็บอกว่า ในช่วงที่เดินทางไปศาลนะพี่ มันไม่มีเวลาที่จะไป อ่านในคลิปตรงไหน ก่อนที่จะขึ้นศาลเนี่ยพอมีเวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง เข้าไปนั่งในรถ อัดในรถเลยพี่ว่าอย่างนั้น นี่คือเรื่องจริงทำกันขนาดนั้นเลยนะครับ เรื่องจริงที่ ช่องของ ทนายพ่อลูกอ่อนเขาก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเขาก็เล่าให้ลุงนนท์เลยฟังลุงนนท์ก็เลยบอกโอ้โห มันขยันขนาดนั้นเหรอเขาบอกต้องขยันพี่ชั่วโมงนี้ไม่ขยันไม่ได้ นอกจากอาชีพทนายที่เราทำแล้วหากมีสิ่งใดที่ เราพอจะทำได้เราต้องลุยเราต้องทำเราต้องลุยพี่ว่าอย่างนั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ เล่ามาโอ้เยอะมากนะครับทนายพ่อลูกอ่อนเนี่ยนะครับเล่ามาเยอะมากนะครับแล้วแต่ละคลิปของทนายพ่อลูกอ่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอ้โห อ่านคลิปได้ดีมาก ชัดถ้อยชัดคำ ชัดเจนทุก คำพูด นะครับเก่งมากเก่งมากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องทนาย นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา ลุงนนท์มีคดีขึ้นลงขึ้นศาล อยู่คดีหนึ่งนะครับ เป็นคดีที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับลุงนนท์เหมือนกันนะครับจริงๆลุงนนท์เนี่ย ไม่เคยขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับแต่ขึ้นโรงพักเนี่ยขึ้นบ่อย นะครับ มีอยู่ประมาณสักช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับลุงนนท์ก็มีปัญหาเรื่องรถยนต์นะครับไปซื้อรถยนต์มานะครับในช่วงที่ น่าจะรัฐบาลของ นางสาวยิ่งลักษณ์เขาเป็น นายกรัฐมนตรีนะครับก็คือ รถปลอดภาษีนะครับเป็นซื้อรถในนามหน่วยราชการนะครับก็ไปซื้อมาก็มาใช้อยู่ประมาณสัก สี่ห้า ปีเหมือนกันนะครับเป็นรถป้ายแดงเป็นรถเขาเรียกรถสี่ประตูเป็นรถ โฟร์วินนะครับก็ซื้อมานะครับพอช่วงที่เขาปฏิวัติกันประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับ ไอ้รายได้ที่เคยมีอย่างพอเพียงมันก็ค่อยๆหายไปพี่น้องพอมันหายไปปุ๊บ เรารู้สึกว่าเอ๊ะ สถานการณ์ไม่ค่อยดี เราส่งรถคืนพี่น้อง ส่งรถคืนเนี่ยจำได้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบกริบเลย ปานปิงเขารากสร้างพี่น้องมันเงียบคักอีหลีวันต่อ ก็ไม่ได้คิดเยอะนะครับแต่พอประมาณสัก เอ๊ปีหกสี่นะครับมีจดหมายมา บอกว่า ให้ไปไกล่เกลี่ยเจรจา ค่าเสื่อมสภาพรถยนต์ว่าอย่างนั้นตายเลยพี่น้องแม่มนี่รถ ขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบมันก็อยู่ซื่อๆมันก็บ่ว่าจังไดสิท่วงหรือบ่ท่วงสิมีค่าใช้จ่ายหรือบ่มี ก็บ่ว่า บ่บอกพี่น้อง พอหกสี่มาบอก หันใส่หันขวาเฮ็ดจังไดน้อ ก็เลยโทรศัพท์ไปหา ทนายคิดในใจว่าห้วยน้องกูเป็นทนายก็มีตัวย่านหัวมันหยังสันดอก โทรไปหาน้องทนายนะครับน้องทนายก็บอกว่าเดี๋ยวผมจัดการเองพี่ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องเอาอย่างนั้นเดี๋ยวผมเคลียร์เอง ผมเป็นทนายผมมีความรู้เดี๋ยวผมจัดการให้พี่ให้พี่ส่งเอกสารหลักฐานในการฟ้องมา จากนั้น ผมก็ส่งสำนวนฟ้องไปให้น้องทนายนะครับจากนั้นก็ทำเสร็จเรียบร้อยเขาก็มายื่นที่ศาลสุพรรณบุรี นะครับแล้วก็มี การ นัดฟังคำพิพากษาก็ขึ้นไปฟังก็เลยบอกว่าเอ้ยทนายพี่ต้องไปไหมวะ ทนายก็บอกเอ้ยพี่พี่ไม่ต้องมาก็ได้เฮ้ยแต่พี่อยากฟังว่าสำนวนมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไง ทำไมเขาจึงทำแบบนี้ นะครับจากนั้นก็อ้าวมาฟังมาฟังว่าอย่างนั้นถ้าพี่อยากฟังมาฟังด้วยกันว่าอย่างนั้นขึ้นไปนะครับ ผู้พิพากษาท่านก็ ขึ้นบัลลังก์เราก็เข้าไปในห้องนะครับ พอท่านพิพากษาออกมาท่านก็บอกว่ายกฟ้องว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มารู้ว่ามูลเหตุที่ศาลท่านให้ความอนุเคราะห์ท่านเมตตาที่ยกฟ้อง ก็เพราะว่าหนึ่งนะครับ รถไม่ได้มีร่องรอยไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆนะครับแล้วการส่งมอบคือรถเราส่งมอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ นะครับไม่ได้พารถหนี ไม่ได้พารถหายเข้ากลีบเมฆไปเหมือนพี่น้องท่านอื่นๆนะครับเราก็เอาไปคืนเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับศาลท่านก็มองว่าตรงนี้ ที่สำคัญศาลเขาพิเคราะห์นะครับ ท่านบอกว่า คืนหลังจากที่คืนรถไปแล้วเนี่ยนะครับตัวรถทั้งหมดเนี่ยมันรู้สึกจะเป็นล้านเหมือนกันนะครับรวมเบ็ดเสร็จรวมดอกเบี้ยก็น่าจะประมาณสัก ล้านสามเห็นจะได้ นะครับ ทีนี้ ศาลท่านก็บอกว่าหลังจากที่ตัวจำเลยเนี่ยคืนรถไปเสร็จเรียบร้อย ทางโจทก์เนี่ยก็นำรถไปขายทอดตลาด ได้กำไรมาอีกประมาณสัก สองแสนกว่าบาทพี่น้อง แต่โจทก์ไม่พอใจส่งเรื่องฟ้องศาล นะครับแต่ศาลก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเองอ่ะได้ไปเยอะแล้วเกินจากไอ้ทั้งดอกทั้งต้นไปแล้วจะมาเก็บอะไรอีกท่านก็ยกฟ้องนะครับผมก็รู้สึกดีใจเขาต้องขอบคุณทนายที่ เขาเรียกว่าไอ้เขาเรียก แก้ต่างให้แล้วก็ได้ผลสำเร็จนะครับ เมื่อศาล สั่งแบบนั้นนะครับพิพากษาออกมาในรูปแบบนั้นผมก็ ก็เฉยนะครับก็ไม่ได้ไปคัดสำเนาไปอะไรอีก แต่ ประมาณสัก สี่เดือนต่อมาพี่น้อง นะครับ ทางโจทก์เขาก็มีหนังสือยื่นฟ้องมาอีก คือขออุทธรณ์บอกว่าอย่างนั้น วนจะเก็บเงินไอ้ก้อนนี้ให้ได้ นะครับตอนนี้ผมก็ โยนเรื่องไปที่น้องทนายทนายบอกว่าเอามาเลยพี่ เดี๋ยวผมจัดการเองสบายสบายว่าอย่างนั้น ก็เลยถามน้องๆว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ยอมทำไมเขาทำแบบนี้อ๋อในเมื่อว่า เขาก็ไปทำงาน นะครับ ศาลชั้นต้นเขาแพ้นะครับมันก็ต้องสู้กันที่ ศาลอุทธรณ์ ถ้าเขาไม่ยอมอีกก็ต้องไปสู้กันที่ศาลฎีกาบอกว่าอย่างนั้น เขาก็ถามลุงนนท์ว่าลำบากใจไหมเลยบอกก็ไม่ลำบากใจ สู้ไม่ได้ เราก็ยินดีจ่าย จ่ายมากจ่ายน้อยก็ว่ากันไป นะครับแต่รูปของคดีตามที่ลุงนนท์ได้สอบถามน้องทนายก็บอกโอ้ยพี่ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับเพราะว่าเขาได้ทั้งต้นทั้งดอกได้จนเหลือเฟือแล้วเขาก็แก้ต่างไปตามสภาพความเป็นไปของเขานะครับเขาเป็นบริษัทเขาก็ทำมา หารายได้ ด้วยการทำธุรกิจนะครับเมื่อธุรกิจมันพลาดมันพังพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ มีส่วนในตรงนั้นก็ต้องดิ้นนะครับเพื่อให้มันจบ หรือว่าสรุปคดีนี้ให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังพี่น้องไม่ได้เครียดอะไร นะครับเพราะว่า คือข้อมูลทั้งหมดเรามีแล้วแล้วศาลชั้นต้นเขาก็ พิพากษาไปแล้วนะครับมันก็จบไปแล้วนะครับในเมื่อว่าบริษัท ยักษ์ใหญ่นะครับเขาอยากจะรังแกคนทุกข์คนยากคนลำบาก ก็เอาตามสบาย นะครับไม่ได้เครียดอะไรนะครับเราก็มาสู้กัน นะครับพอสู้กันถ้า คุณแพ้อีกผมก็จะ มานั่งเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกว่าเอ้ยมูลเหตุมันเป็นอย่างนี้นะครับโจทก์ก็สู้เราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเอาความจริงใจในการคืนรถ ในการให้ถ้อยคำ ต่ออ่าศาล นะครับก็จะจะต้อง ลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็มาเล่าให้ฟังเล่าถึงคุณงามความดีที่ เราทำความดีแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครเห็นเลยนะครับ คนไม่เห็นผีก็เห็นอย่างที่เขาว่านะครับแต่ของลุงนนท์เนี่ยไม่ใช่ว่าผีไม่เห็น นะครับ คนเห็นเลย <laughs> น้องๆทนายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องทนายน้องขุนกระเพรา แล้วก็พี่น้องอีกหลายคนหลายท่านเขาก็เข้าใจเขาก็เห็นใจบอก สู้นะลุงว่าอย่างนั้นโอ้ยมันก็ต้องสู้เลยพี่น้องถามว่าไปกลัวมันทำไมนะครับ ในเมื่อเขาฟ้องมาเราก็สู้นะครับเราไม่ได้ไปฆ่าใครที่ไหนนี่นะครับ ถ้าหากลุงนนท์ไปว่ากล่าวให้ร้ายไปฆ่าไปปล้นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะ
แบบนี้พี่น้อง
เอ่อ นะครับก็จะมีปัญหาแต่นี่มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็สบายสบายอยู่
ไอ้นุชอยู่อะ
นะครับ อ๋อไปคุยกันเลย ก็ สบายสบายนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็มาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ลุงนนท์ด้วยเพื่อที่ลุงนนท์ จะได้นำเรื่องดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ